หลังจาก โยกมาจอดพื้นที่นี้ ด้วย พี่น้องลูกหลานมาบ้านเยอะมากมาย ต้องย้ายมาจอดพื้นที่นี้ขอบคุณครับ สำหรับเจ้าของพื้นที่ ได้พึ่งพาอาศัยเปิ้น ด้วย เทศกาลงานบุญ ปอยหลวง เลยต้องขอใช้เนื้อที่เปิ้นครับ เดี๋ยวย้ายเข้าพื้นที่บ้านของเราแล้ว โอ้ ไม่ สงสาร ด้วยช่วงนี้เป็นหน้าร้อน อีกหน่อยก็เหี่ยวแห้งไป ตามกาลเวลา แต่ช่อใหม่กำลังเบ่งบานขึ้นมาทดแทนนะครับ เก่าไปใหม่มา ตามกาลเวลา เป็นสัจธรรมครับ มีเก่าก็มีใหม่ ทดแทนกันไป ไม่มีอะไรยั่งยืน ดังสัจธรรมของชีวิตครับ